ราตรีสวัสดิ์คุณ คืนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับความมืดมิดที่แท้จริง ความมืดมิดที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าช้าเก่าแก่ ที่ที่คุณไม่อยากเฉียดเข้าไปใกล้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟัง คือเรื่องของผีตายทั้งกลมในป่าช้าแห่งนั้น เรื่องเล่าที่ชาวบ้านแถบนั้นต่างหวาดกลัวจนขนหัวลุก คุณเคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในยามวิกาลไหม เสียงที่ดังแว่วมาจากทิศทางป่าช้า เสียงที่เย็นเยือกจนจับขั้วหัวใจ นั่นแหละ เสียงของเธอ มีตำนานเล่าขานกันว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในป่าช้า เธอเจ็บท้องคลอดลูกอย่างทรมาน แต่ไม่มีใครช่วยเหลือ สุดท้าย เธอและลูกน้อยก็สิ้นใจอย่างน่าเวทนา แต่ความตายไม่ได้ปลดปล่อยเธอ วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนเพื่อรอคอย รอคอยคนที่ทอดทิ้งเธอ รอคอยแก้แค้น ชาวบ้านที่บังเอิญเดินผ่านป่าช้าในยามค่ำคืน มักจะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน บางคนเห็นเงาตะคุ่มคุ่มของหญิงสาว อุ้มทารก ยืนอยู่ตรงหลุมศพ สายตาของเธอมุ่งร้าย จ้องมองมาที่คุณ ราวกับจะฉีกกระชากวิญญาณของคุณออกไป คุณคงไม่อยากเจอสายตาแบบนั้นหรอกใช่ไหม แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่แค่เสียงร้องไห้ หรือเงาตะคุ่มคุ่มนั่น แต่เป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่ว่ามีใครบางคนจ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลา ลมหายใจที่เป่ารดต้นคอในขณะที่คุณกำลังเดินอยู่คนเดียว ความรู้สึกว่ามีมือเย็นๆกำลังลูบไหลเส้นผมของคุณ ลมหายใจของคนตายมันเย็นเยียบกว่าที่คุณคิด และเมื่อไม่นานมานี้ มีคนพบรอยเท้าเล็กๆ เปื้อนดินโคลน ปรากฏอยู่บนทางเดินในป่าช้า รอยเท้าที่เดินตาม รอยเท้าของคนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คุณคิดว่าเขาหายไปไหนกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป คุณอยากฟังไหม ถ้าอยากรู้ก็ติดตามผมในเรื่องเล่าครั้งต่อไป ราตรีสวัสดิ์คุณ ฝันดีนะครับ หวังว่าคืนนี้คุณจะไม่ฝันร้าย